มันจะแทงอยู่แล้ว
<laughs> อันมันพอดีเลย
ครับกลับมาพบกับการแข่งขันนะครับ S1 Snooker Society U14 นะครับ
ครับผม
มาดู หลังจากดูสีนินดูกิ๊กกันมาเยอะแล้วเรามาดูเด็กๆกันบ้างครับ
ใช่ครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่3นะครับ
ต้องบอกก่อนนะครับ
ครับ
น้อง ที่เรามาเลือกมาถ่ายรอบแรกนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ครับ ครับ
เราจะเลือก น้องหน้าใหม่นะครับ เพื่อมาแนะนำให้กับ คนดูทางบ้านได้รู้จักกันนะครับ
ครับ
ที่เห็นกำลัง จะแทงไม้นี้อยู่นะครับชื่อว่า
น้องมิกครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่แทงไปขมวดคิ้วไปด้วยนี่ขาวไปไหนวะ
<laughs> ข่าวบุฟเฟ่
ขาวไปไหนวะ
เห็น
โอ้
น่าจะเพิ่งหัดแทงนะครับยังไม่กี่เดือนนะครับเมื่อกี้ผมไปถามข้อมูลทั้งสองคนมาเรียบร้อยครับ
ครับ
มาถึงนั่งปุ๊บก็ลืมหมดแล้วครับ
อุ้ยแม่นนะเนี่ย
น่าจะ7 ขวบ
7 ขวบ เกาหัวครับ
ก็
<laughs> เห็นแดงลูกเดียวครับ
เอาหัวนี่ไม่ใช่ว่าคันหัวนะครับ
<laughs> สนุกครับ
เป็นอาการแบบว่าเซ็งอะแถวบ้านเรียกเซ็ง
เออ โอ้โหแล้ว ตัวเล็กขนาดนี้ครับต้องใช้เลนส์ยาวซะด้วยครับเอาละครับ
โอ้ถ้าลูกนี้ผมก็ต้องใช้เล็ดยาว
ดู
เหมือนกันครับ
เห็นลูกเดียวครับ <laughs>
เดี๋ยวมาดูเด็กเด็กอายุน้อยๆนี่เขาจะเลือกยังไงนะครับไม้นี้เขาจะเลือกแทงยังไง
ช็อก ครับ
น้องใช้ไม้คิวของ Impression นะครับไม่ธรรมดานะครับ12จำปา
โอ้โห
สวยเลยด้ามสวยเลย
สวยซะด้วย
แล้วก็คุณสังเกตดีๆบนหน้าอกเสื้อด้านซ้ายมีสปอนเซอร์ครับ
เหรอ กลมๆขาวๆนะ
ด้านบนเป็นของคุณแม่ครับ
อ่า
ธุรกิจอาหารทะเลครับ
อ๋อ
ส่วนด้านล่างเป็น AEC ครับ
อ๋อมี2อันอ๋อ
สองอันครับ
โอ้โห
ยังว่างครับ
โอ้โห
บนหน้าอกว่าง
ยังว่างอยู่นะครับ
คุณชาติจากจะสนับสนุนไหมครับ
จับจองได้นะครับ
จองไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆครับไม่ต้องรอดัง
จอง เออ นี่ต่ออีกชั้นหนึ่งครับไม่ถึงครับ
ไม่พอ
อ่า
ว่าผมว่าเอาเก้าอี้เลยไหม
<laughs> แบบนี้น่าจะได้ละ
ใช้ได้เขาเลือกกันนะ <laughs>
การ
อ่ะคราวนี้เรามาดู คู่แข่งนะครับ น้องไมค์
น้องใหม่นะครับ
อายุ15ขวบ
ครับ
เป็น ฝาแฝด ของ กับอีกคนหนึ่งครับ
มิ้น
ชื่อมิ้น
ไมค์กับมิ้นนะครับ
ไมค์กับมิ้น
ไมค์กับมิ้น พี่น้องฝาแฝด
ทำไมไมค์เป็นน้องวะงง
ครับ
มิ้นเป็นพี่ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
เนี่ยไมค์มิ้นมันก็ต้องไมค์มาก่อน โอ้งง
อ๋อ <laughs> แม่แม่นซะด้วยครับ โต้กลับทันทีครับชุดเขียวหนึ่งชุด
แล้วก็มีสปอนเซอร์นะครับ ค่ายไม้คิวตัวเองครับ ธนกิจคิว
ธนกิจคิวนะครับ
แล้วก็
เป็นพี่สาวของน้องคูณเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ครับ โอ้ถ้านับญาติกันทุกคนนี่ผมก็งงไปหมดแล้วครับ
<laughs>
น้องไม้นี่ดูนิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
นี่เห็นตัวเล็กๆนี้นึกถึงไอ้นี่เลยนะ บูมบูม
บูมบูม
นะตัวเล็กๆแบบนี้
อ่า
ตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว
บูมบูมนี่ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่จีนใช่ไหมพี่
ก็ไปไปมามามั้งผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ติดตามแล้ว
อ่า ไปเข้าอะคาเดมี่แล้วเออ
ไม่ได้เจอเลย ก็พัฒนาไปไกลแล้ว
ครับ
หลุมกลาง
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยแม่นนะเนี่ย กินดำอีก โอ้โหคุณดู basic เลย เนี่ย
ใช้ได้เลยฮะใช้ได้เลยฮะ
ผมนั่งอยู่ตรงข้ามเขานี่อ้าวเฮ้ย
ใช้ได้เลยฮะ
basic ใช้ได้เว้ยแต่ออกคิว
ใช้ได้ฮะ น้องนี่ออกแบบว่าลูก power เบาๆไม่ชอบนะชอบเสียงดังๆนะครับ
ใช่ใช่อันนี้มาแนว ไม่ใช่วัยรุ่นสร้างตัวนะวัยรุ่นสู้ทุกลูก
สู้ทุกลูกครับ
นี่มาเจอสาวอีซ้ายก่อน คุณผู้ชมอย่าอาจจะแบบอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ
ครับ
อันนี้ เป็นเราเลือกคู่ที่แบบว่าไม่ได้แทงเก่งนะครับ เราเลือกว่าเพิ่งหัดแทงกัน น้องไม้ใช่ไหม
ครับ
น้องไม้นี่ก็เอาจริงก็ต้องถือว่าเพิ่งหัดแทงนะครับ แต่เจ้าหนูนี่คนนี้ ออกคิวดีนะครับเบสิกดี
ออกคิวดีใช้ได้เลย
ตอนนี้ยังเป็นเม็ดเดียวหยุดอยู่นะครับเอ้ยเม็ดเดียว <laughs> หยุดอยู่
เขาว่ากันว่านี่มายกับมิ้นนี่เป็น ฝาแฝด ที่เล่นสนุกเกอร์
ในโลก
คู่เดียวในโลก ตอนนี้นะเพราะว่าสองคนนี้ครับเขาไปแข่ง World Women ด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวที่ไฮเอ็น รายการที่อาจารย์กุ้งนิดคิวเขา เป็นสปอนเซอร์นะครับมาจัดที่ไฮเอ็น ก็จะ เป็นการแข่งขัน ปลายเดือนนี้
ครับก็น่าจะเจอคู่นี้เหมือนกันนะครับไปแข่งร่วมลงแข่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ น้องไมค์กับน้องมินนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องทำอะไรครับ พาลูกเดินสายแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ
ก็เป็นที่ฮือฮาเลยครับเพราะว่าไป ทาง World Snooker ก็ ถ่ายรูปนะครับโพสต์ใน Facebook ของ World Snooker ด้วย
ครับ
ว่าเป็นคู่แฝดนะครับ
อะไรมันเป็นประเด็นทำข่าวได้ ต้องทำครับ
<laughs> โอ้โหก็คือฮาเลยครับทั้งวงการเลย
นี่ผมเคยเห็นเขาเล่น เคยเห็นเขาแข่งที่สุขุมวิท ยังเฉยๆนะเพิ่งหัดแทงแต่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะ ไม้คิวเปล่านะ ที่แน่ๆคุณพ่อคุณแม่ประหยัดไปเยอะเลยนะ
<laughs> ยังไงพี่
ใช้คุณลูกโปรโมทไม้คิวอะ
โอ้โห ก็เหมือนกับว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วยนะ
ใช่ครับสนุกเกอร์หญิงนี่ สำหรับผู้ปกครองที่อยากจะผลักดันนะบอกไว้เลยนะ
ครับ ครับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยนี่คือ ต้องลงทุนครับ เพราะว่าเงินรางวัลน้อยมากครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอไปเล่นอย่างระดับไปเล่นเมนทัวร์ ก็เหนื่อยอีกครับไปสู้ผู้ชาย ค่อนข้าง ยาก
ครับ
แต่ตอนนี้ พังมิงอองยีแล้วก็ไคคอนาปายูรูก็เริ่มชนะแล้วครับ
ครับ
อันนี้มีวางแผนครับวางแผน
นี่กันนะครับโอ้โหคิดได้นะเนี่ยตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้ รู้จัก
รู้จักกันนะ
รู้จักวางแผนในการเล่นนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
แต่อย่ามัวแต่วางแผนนะฮะ
อืม แม่เมื่อกี้นึกว่าจะตบนะแม่กันโอ้โห
เดี๋ยว นี่แหละเช็ดซะเลย
เลาะเลยนี่
เกือบว้าว
<laughs> เอาขาวเปลี่ยน
โหทรงผมแสกเท่เลยนะ
นี่ครับได้ตั้งจุดโทษครับนี่มีแดงรออยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดดู เรตติ้งนิดนึงครับเช็คเรตติ้ง ว่าคนเข้ามาดูเยอะเหมือนคู่ที่วันบอลไปถ่ายสีนินมาเปล่า
สวยครับน้องมิกตั้ง ขาวกินน้ำเงินหลุมกลางครับ ลูกจะๆนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับไม่พลาดเลยนะครับน้องมิก
โหยอดดีเลยครับ 3,000 กว่า
3,000 กว่าคนนะโอ้โห
31ครับ31โอ้
อุ้ย
มาแล้วครับ
ดูหลุมยาวครับน้องมิก
แชมป์เซียนพระรายการแรก มาถามว่าแข่งที่ไหนครับ แชมป์เซียนพระรายการแรกนะแต่เดี๋ยว เดือนหน้าจะเป็นรายการ2นะครับ
ครับ
แชมป์ต้องมาป้องกันแชมป์นะครับ
มาป้องกันแชมป์
แข่งที่ S1 พัทยาครับ โอนเงินมาให้เด็กๆได้นะครับผมยินดี
<laughs> พี่ช่างยอด
สนับสนุนเด็กๆเนี่ยนะครับสปอนเซอร์ เข้าได้นะครับซ้ายขวาว่างอยู่เยอะครับติดต่อที่คุณบอยนะครับ
<laughs>
อย่าติดต่อผ่านสุชาตินะครับเพราะว่าอาจจะมีการอม
<laughs>
ใครอยากสนับสนุนเด็กๆนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ
ที่คุณบอยนะครับ หรือติดต่อ S1 ก็ได้ครับ คนดูก็จะประมาณนี้ครับ ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่า แต่เราอธิบายแล้วนะว่าอันนี้คือเราอยาก สนับสนุนเยาวชนนะ
ครับ
อย่างเซียนพระช่างยอดมันบางระแนะนี่อาจมาชมนี่คือแบบว่า อาจจะไม่ได้ความบันเทิง
อ่า
ไม่ได้ความรู้
<chuckles>
ว่าจะเล่นลูกแบบไหนแต่ให้มาดู
ครับ
เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาสนใจเข้าสู่วงการสนุกบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ
ถ้า จริงๆแล้วในสนามนี้ นักกีฬานี่ถ้าเทียบกับผู้ปกครองที่มานี่ผู้ปกครองเยอะกว่าเลยฮะ
<chuckles> ก็ต้องมา support นะ
เขามา
support
ดูแลลูกนะครับ
ดูแลนะครับ นักกีฬานะ อุ้ย โอ้โห นี่เขาแม่นนะเนี่ย
เขาออกคิวดีไง
ออกคิวดีเลยอ่ะ
เฮ้ยมีลูกโค้งลูกเคาะด้วยนะ
แทงเป็นหมดเลยครับแม่น้องมิกไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหดูท่ามองเหลี่ยม นี่คุณปืนปากคลองอยู่นี่ได้กดชัตเตอร์ลั่นแล้ว
แม่ ผมว่าถ้าเล่นกับผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่อายอ่ะ <laughs> ชนะผู้ใหญ่ได้นะแบบเนี้ย
คุณกำลังหมายถึง
แม่นนะ
ผมใช่ไหม <laughs>
<laughs>
คนแทงซ้ายนี่มันก็ดู มีเสน่ห์นะ
ส่วนใหญ่ก็มือซ้ายก็เก่งๆหลายคนนะครับ นักสนุกเกอร์
น้องมายนี่เอาจริง ยังต้องฝึกนะ
ครับ
ก็คือ ไม่รู้ใครดีกว่ากันด้วยแต่ดูแล้ว3คนพี่น้องนี่
อ่า
น้องคุณดีกว่า
ครับ
น้องเช็ดหลุมกลางว่ะ หรือหลุมยาว
น่าจะหลุมกลางนะครับ
นี่นะ
แม่ใกล้เคียง โอ้โหมีให้เลือกครับหลุมกลางก็ได้หลุมมุมก็ได้นะครับ โอ้โหแม่เสียงดังฟังชัดเหลือเกิน น้องมิกนี่ตบแต่ละลูก ดำจอครับ แม่ก้มแล้วจิ้มเลยครับ
โอ้โห
แล้วดูขาวครับนี่
ขาว
ออโต้เลยนะเนี่ยแม
ออโต้
่ โอ้โห
และวิ่งอีกนิดเดียวเข้าสนุกกันเลย
วางขาว เออ
เฮ้ยลูกเคาะก็มี
โอ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้
เขาเป็นใครวะ
เฮ้ย
นี่ถ้าลงสนามนี่แข่งกับผมต้องต่อผมนะ
โอ้โห
อย่างน้อยต้องมี4แต้ม
นี่แล้วดูรองเท้าเขานี่ โอ้โห
แต่เด็กๆนี่เขาแทงไวนะ
ใช่ครับ นี่เบรกไปแล้ว14แต้มนะครับ ลูกนี้ยังลงนะโอ้
โอ้โหเหลี่ยมใช้ได้เหลี่ยมใช้ได้
โหยังอยู่ นี่มันเหลี่ยมแบบว่าไม่ตรงนะเหลี่ยมครึ่งใบด้วยนะ เช็ดหายเลยครับ
น้องไมค์ก็ยังขาดเรื่องเหลี่ยมแม่นอยู่แต่ที่อีกสักพักหนึ่งน่าจะดีขึ้น
ครับ ขาวแม่เปลี่ยนครับ ทอนให้ไม้หน่อย
แป๊บเดียวแต้มนำไป41แล้ว
ครับ
แล้วแข่งรอบแบ่งกลุ่มนี่คุณบอย PDS นะฮะโปรโมเตอร์เขาจัด
ครับ
ให้แข่งแค่คนละเฟรมนะครับ
ครับ
จริงๆคู่นี้ ผมไปขอมานะครับ เขาบอก เด็กยังเด็กเพิ่งแบบไม่เก่งผมบอกไม่สนนะครับ ผมอยากให้คนทางบ้านเห็นมือหน้าใหม่ๆมากครับ
ครับ
อย่างเราเห็นนี่สุชาติเห็นใครบ่อยอ่ะ ธรรมะธรรมโม
อ่าใช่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 
เราเห็นบ่อยแล้ว แล้วเราเปิดโอกาสเอ้ยเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆได้ ถ่ายทอดสดบ้าง
ครับ
คนจะได้รู้จัก
แล้วก็การที่มาแข่งโต๊ะถ่ายทอดสดเนี่ยก็มันก็จะมีเรื่องความตื่นเต้นนะครับของนักกีฬา ก็ได้รู้จักนะว่า ต้องควบคุมความอารมณ์ไว้ด้วย
แต่ผมว่านะอันเนี้ยน่าจะเด็กไป เขาไม่รู้สึก
เขายังไม่รู้สึกใช่ไหม
ใช่เขาจะไม่กดดัน
อ่าอ่าอ่า
เขายังไม่ได้คิด
ยังไม่ตื่นกล้องนะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าโตกว่านี้
ครับ
สัก15ขึ้นเนี่ยน่าจะมีการตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่า
ขนาดผม60แล้ว ผมยังตื่นเต้นเลย
ใช่ใช่
ไปแข่งที่ไหนเขาก็ ให้ผมไปอยู่โต๊ะถ่ายทอดสดอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าอารมณ์ไม่เหมือนกันนะเล่นโต๊ะถ่ายทอดสดกับเล่นโต๊ะ
ผม ใช่
ข้างนอกนะครับ
ไม่เหมือนกันครับโหเห็นกล้องก็
ไม่เหมือนกันครับ
บรรยากาศอย่างที่สตาร์สเตเดียม S1 สายหนึ่งนี่ บรรยากาศนี่ ทำให้เครียดนะครับ
ครับ
มีอัฒจันทร์ล้อมรอบมีคนดูมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เขา control ขาวได้นะเนี่ยน้องมิกเนี่ย นี่เห็นมาไม่ธรรมดาแล้วนะ ดูครับดูเขาตั้งขาวกินแดงครับแม่ตรงๆเลยครับง่าย
นี่ ออกสตันนะครับ
ๆนี่ครับแล้วก็ดำครับ
นี่คือตั้งใจวางไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเขาจะแทงเลยอ่ะ
ตั้งใจวางครับ ใช่ครับคิดเร็วแทงเร็วซะด้วยนะคนนี้
เฮ้ยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
มีอยู่คนหนึ่ง ชื่ออะไรนะเจ้าคิน
เจ้าคิน
โอ้โห ผมมาประมาทผมโดนสอยร่วงมาแล้ว
โอ้โห
ตอนแรกเขาแต้มต่อสูงกว่าผม2แต้ม
ครับ
ผมก็หน้าเด็กๆเสมอเสมอแล้วกันคุยกันในโต๊ะ
เออ ครับ
เป็นไงอะหลับเลยผม
หลับเลยครับ
3-0เลย
โอ้โห
รู้งี้ไปบอกกรรมการบอกเพิ่มให้ผมอีก4แต้มเนี่ย
อ่า
โหแทงดีนะคนชื่อเจ้าคินเนี่ย
อ่า เราเห็นแบบว่าเด็กๆที่ฉายแววนะในสนามแบบนี้ หลายคนเลยทีเดียวนะครับ
นี่ก็ถือว่าแทงดีนะ
ใช่ครับ นี่
นี่มี
ฟอร์มเขาชัดเจนมากครับ
พยักหน้าขอบคุณกรรมการด้วยนะ
เออเป็นหมดเลยครับ
หรือว่าพยักหน้าบอกกรรมการช่วยเดินหลบหน่อยตัวใหญ่เหลือเกิน
<laughs> เบิ้ลเลยครับแม่
เฮ้ยทำไปเล่นไปมีคนดู53คนแล้วนะ
โอ้โห
อาจจะติดตามสุชาติมาจากเพจวันบอลก็ได้
<laughs> ผมว่าน้องไม้นี่ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เพราะเขาก็ไปออกเวิร์สนุกเกอร์แล้วอ่ะ
หน้าตาเขาก็สวยนะ
ครับ
น่ารัก
อืม
แถมยังเป็นฝาแฝดอ่ะมันก็เลยแบบ
ครับ
ทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ส่วนลูกชายก็หล่อนะ
อ่าใช่ใช่โตมาหล่อแน่นอนดูแล้ว แข่งดีด้วยนะ
ใช่
น้องคูณนะครับ
เดี๋ยวมาดูใน YouTube หน่อยนะครับว่าเขาด่าอะไรสุชาติบ้าง
<laughs>
วันนั้นผมโดนด่าไปทิ้ง บอกบรรยายเกมอยู่นั่นน่ะทำไมไม่ อ่านคอมเมนต์บ้าง
อ๋อ
พอเปิดมาอีกเพจหนึ่ง อ่านแต่คอมเมนต์แหละทำไมไม่บรรยายเกม
<laughs>
อ้าวยอมจบเลย
ยอมแล้วครับแหม่
จบเร็วเลย
น้องมิกก็ทำแต้มครับ นำขาดครับเอาชนะน้องมายไป ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วก็มา พบกับคู่ต่อไปนะครับสักครู่เดียวครับ
คู่ต่อไปเป็นรอบ16คนนะ
รอบ16คนโอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับรอให้แข่งรอบแรกให้จบก่อนนะครับ